สวัสดีผมนี่ก็มาอยู่กับหน้าตัวเว็บไซต์ เค เอ็ม นะยังมาสอนการครับในส่วนของการกดแชร์ตรงนี้นะก็เป็นการปั๊มแชร์ครับการเปิดการเห็นของคลิปเราแล้วก็จะช่วยเปิดการเห็นของคลิปเราเนาะ อ่ะแล้วก็จะมาที่ตัวเว็บไซต์ เค เอ็ม เนาะจะเป็นเว็บไซต์เพิ่มยอดต่างๆทางโซเชียลมีเดียนะครับใครที่เข้ามาใหม่เดี๋ยวยังไม่เป็นสมาชิกก็กดสมัครสมาชิกด้านล่างนี้แล้วก็กดสมัครไปเนาะแล้วก็ใส่ข้อมูลในการสมัครไปครับที่ใช้งานครับอีเมลเราผ่านแล้วก็ยืนยันและผ่านการสมัครเราสองชุดนี้ก็ติดคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรม อัตโนมัติแล้วก็ฉันได้อ่านข้อเงื่อนไขแล้วก็ตกลงที่แล้วก็กดสมัครสมาชิกไปเนาะ แล้วก็กรอกข้อมูลในการสมัครครับชื่อใช้งานแล้วก็รหัสผ่านเมื่อกี้เนาะที่เราสมัครไปตอนนี้ก็เป็นการลงชื่อใช้งานไปนะครับ ตอนนี้ก็ไปดูที่บนหมู่เราก็เป็นบนหมู่แล้วก็ได้การต่างๆแล้วก็จะมีตัวสแกนอาคอแบบแล้วก็จะมีหมู่ให้เราเลือกทั้งการ การ Facebook ครับหรือว่าบริการต่างๆได้ใช้เข้ามานะตัว YouTube TikTok ครับหรือว่าบริการต่างๆนะก็จะเลือกที่ตัว TikTok บริการแนะนำครับ ตอนนี้ก็เป็นบริการของบริการนะครับเป็นบริการ TikTok ทั้งหมดเราก็มีการเพิ่มผู้ติดตามครับการปั้มวิวครับปั้มแชร์ปั๊มอะไรต่างๆแล้วก็จะเลือกวิธีการปั้มแชร์ของตัวคลิปครับ แล้วก็มาดูที่ตัวนี้ก็เป็นลิงก์คลิปของเราที่เราเพิ่มไปเมื่อกี้แล้วก็กดเราเข้ามาเนาะแล้วก็กดมาวางช่องคำว่าลิงก์ตรงนี้เนาะ ตอนนี้ก็เป็นปริมาณครับในการเพิ่มขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยเนาะแล้วก็การเพิ่มสักหนึ่งร้อยแล้วกันครับ ทำการอยู่ที่ศูนย์จุดแปดสิบสตางค์เรายังไม่ถึงบาทนะครับต้องกดสั่งซื้อไปเนาะ อ่าตอนนี้ก็เขียนว่าระบบได้คงซื้อหมดแล้วก็รอยอดขึ้นสักครู่แล้วก็ใช้เวลาในการเพิ่มไม่นานอยู่ที่ประมาณสี่ห้าทีตรงนี้ก็ทำการเพิ่มยอดให้เราโดยอัตโนมัติเองก็อยู่ที่ประมาณสี่ห้าทีแล้วก็รอยอดขึ้นสักครู่ครับก็มาดูยอดแชร์เดิมอยู่ที่ประมาณสามแชร์เพียงเท่านั้นนะก็สามารถกดรีดูได้เนาะ นี่ก็เราระบบดำเนินงานสักครู่ครับเรามาสอนใช้งานคร่าวๆในตัวไซต์ก่อนนะใครที่เข้ามาใหม่เนี่ยยังไม่มียอดเงินในการใช้งานตอนนี้ก็กดการเติมเงินตัวนี้นะก็เป็นช่องทางการ เติมเงินเข้าสู่หน้าเว็บไซต์เราตรงนี้ก็มีตัวสแกน คิว อาร์ Code ธนาคารครับแล้วก็ตัววันนี้เลทอัมเบลเลทไปเครดิตบริบินเนาะ ช่องทางสุดท้ายก็จะเป็นการเติมเงินต่างประเทศพวกเหรียญบิตคอยน์ครับหรือว่าสกุลเงินนี้ต้องต่างคนนี้ก็สามารถเติมเงินได้เช่นกันเนาะก็สามารถมาเลยช่องทางในการเติมได้เลยเนาะ แล้วก็มาดูที่ฟังก์ชันการแนะนำเพื่อนนะตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันการแนะนำเพื่อนครับจากตัวเว็บไซต์คลิปไม่ตรงเนาะก็สามารถมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะ ขอให้ไม่สมัครได้เลยการจ่ายค่าต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทนะหรือว่าอ่า เราก็จะได้ค่าแนะนำตรงนี้ให้เพื่อนครับที่เราสมัครไปเมื่อกี้เนาะหรือว่าให้เพื่อนสมัครแล้วก็จะได้ค่าแนะนำอยู่ที่สี่ร้อยบาทแล้วก็สามารถมากด เบิกถอนนะสี่ร้อยบาทตรงนี้เป็นการใช้งานฟรีหรือว่าปั๊มไลค์ฟรีในตัวเว็บไซต์ได้เลยเนาะ ตอนนี้เพื่อนๆกดแล้วแล้วก็แล้วก็จะรอระบบการก็คือรอระบบ การเบิกให้เราแล้วก็ทำการเพิ่มเครดิตให้เราตัวนี้แล้วก็สามารถมาใช้งานฟรีได้เลยนะครับ อ่าตอนนี้ก็รออีกสักครู่นะแล้วก็มาดูที่ฟังก์ชันการเช่าไซต์ปั้มไลค์เนาะก็มาดูที่การเช่าไซต์ปั้มไลค์เนาะก็จะเป็นการเช่าไซต์ปั้มไลค์จากตัวเว็บไซต์ที่ไม่ตรงแล้วก็จะมาดูที่ตัวนี้ก็เป็นให้เราเลือกสกุลเงินนะ ก็อยู่ไทยแล้วก็ไปเรื่องของตัวไทยแลนด์ครับแล้วก็มาดูที่ตรงนี้แล้วก็จะเป็นการสร้างครับชื่อใช้งานครับแล้วก็รหัสผ่านตรงนี้ก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะตอนนี้ก็จะเป็นราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อเดือนนะก็สามารถมาเช่าในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อเดือนนั่นเองเนาะก็จะเป็นการเช่าไซต์ปั้มไลค์แล้วก็มาดูที่ ไปตัวนี้ได้เลยนะก็จะมีอะไรต่างๆให้เลือกใช้กันมากมายครับ โอเคสังเกตว่าตัวนี้ก็มียอดแชร์เข้ามาเรียบร้อยจากเดิมสามแชร์ตัวนี้ขึ้นมาหกสิบหกแชร์นะครับทำการเพิ่มให้เราเรื่อยๆจนครบนะ ถือว่าขึ้นไวครับไม่เกินประมาณสี่นาทีแล้วก็ใช้งานได้จริงเนาะ อันนี้ก็ใครที่สนใจใช้งานครับเป็นการเปิดการเห็นครับในส่วนของการเพิ่มแชร์นะก็สำหรับการใช้งานในที่ตัวเว็บไซต์คิมเมมเนาะไปดีแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้เนาะคลิปนี้ก็มีเวลาเจอคลิปหน้าผม